Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
วิธีป้องกันงูเข้ารถทำอย่างไรได้บ้าง ปัญหาสัตว์แอบเข้าไปอยู่ในรถอาจไม่ใช่เรื่องที่จัดการได้ยากนัก หากสัตว์ชนิดนั้นเป็นเพียงแค่หนู แมวหรือแมลงต่างๆ ที่ไม่ได้ดุร้ายหรือมีอันตรายใดๆ แต่ถ้าหากเป็นงูแล้วล่ะก็เรียกได้ว่างานเข้ากันเลยทีเดียวละครับ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่น่าจะสามารถจัดการได้ด้วยตนเองง่ายๆ เพราะฉะนั้นนะครับ การหาทางป้องกันไม่ให้งูเข้ารถน่าจะดีที่สุดครับ ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ แล้วสาเหตุอะไรที่ทำให้งูเข้ารถ ตามปกติแล้วนะครับ งูมักจะชอบอยู่ในที่ที่สงบและมีความอบอุ่น ซึ่งรถที่เพิ่งดับเครื่องมักจะคงเหลือความอุ่นอยู่ ทำให้งูชอบที่จะเข้าไปอยู่ในบริเวณเครื่องยนต์ นอกจากนี้นะครับ ถ้าหากมีสัตว์เล็กๆ อย่างเช่นหนูหลบอยู่ในรถ งูก็อาจจะเลื้อยตามเข้าไปเพื่อจับหนูกินได้เช่นกันครับ วิธีป้องกันงูเข้ารถนะครับ ถ้าหากไม่อยากให้งูเข้ามาในรถ ก็ควรหาวิธีป้องกันไว้ก่อน โดยผมจะมีวิธีมาแนะนำดังต่อไปนี้ครับ 1. เลี่ยงการจอดรถในที่รกร้าง ในบริเวณที่รกร้างนะครับ โดยเฉพาะป่าหรือที่ที่มีหญ้าขึ้นสูง มักจะมีสัตว์ต่างๆ รวมทั้งงูอาศัยอยู่ จึงไม่ควรจอดรถทิ้งไว้ในสถานที่เหล่านี้ทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานๆ รวมทั้งที่จอดรถประจำ เช่น ในบ้านหรือหน้าบ้าน ก็ควรดูแลไม่ปล่อยให้รก สกปรก หรือมีหญ้าขึ้นเยอะด้วยนะครับ 2. ปิดประตูและกระจกให้มิดชิด การเปิดประตูหรือกระจกทิ้งไว้ในขณะจอดรถ อาจจะทำให้สัตว์ต่างๆนะครับ รวมทั้งงูสามารถแอบเข้าไปอยู่อาศัยในรถได้ เพราะฉะนั้นนะครับ จึงควรเช็คทุกครั้งที่จอดรถว่าปิดมิดชิดหมดทุกบานแล้วหรือยัง 3. ใช้น้ำมันเครื่องเก่า น้ำมันเครื่องเก่านะครับที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว จะมีกลิ่นที่ช่วยป้องกันงูไม่ให้อยากเข้ามาใกล้ๆได้ โดยให้นำผ้ามาชุบน้ำมันเครื่องเก่าแล้ววางไว้ในบริเวณใกล้ๆที่จอดรถ ก็จะไม่มีงูเข้ามายุ่งในบริเวณนั้นได้ครับ 4. กำมะถันหรือมะกรูดก็ใช้ได้นะครับ สำหรับใครที่รู้สึกว่ากลิ่นของน้ำมันเครื่องเก่านั้นแรงเกินไป อาจจะเลือกใช้ผงกำมะถันผสมน้ำแล้วราดบริเวณรอบๆรถ หรือนำมะกรูดมาผ่าครึ่งแล้ววางไว้ที่รถก็ได้นะครับ เพราะงูไม่ชอบทั้งกลิ่นของกำมะถันและมะกรูดนั่นเองครับ 5. สเปรย์ป้องกันงู ปัจจุบันนะครับมีการผลิตสเปรย์ป้องกันงูออกมาใช้เช่นกัน ซึ่งเมื่อฉีดแล้วก็จะมีกลิ่นที่งูไม่ชอบ สำหรับฉีดบริเวณรถหรือจุดอื่นๆของบ้านที่ไม่อยากให้งูเข้าใกล้ได้ครับ 6. สัตว์เลี้ยงช่วยไล่งู การที่มีสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขหรือแมวอยู่ในบ้าน ก็สามารถช่วยให้เราปลอดภัยจากงูได้ไม่น้อยนะครับ เนื่องจากจมูกของสัตว์มักจะไวต่อสิ่งอันตรายต่างๆ และเมื่อพวกมันพบงูหรือสัตว์อันตรายอื่นๆ ก็มักจะเห่าหรือส่งเสียงไล่ทำให้งูหนีไป รวมทั้งทำให้เรารู้ตัวได้ทันทีอีกด้วยครับ กรณีนี้ผมว่าเลี้ยงสุนัขยังดีกว่านะครับ เลี้ยงน้องแมวผมว่าอาจจะโดนกินได้ครับ แล้วถ้างูเข้ารถเราควรทำอย่างไรดี หากพบว่ามีงูเข้าไปอยู่ในรถนะครับ หรือมีงูที่ตัวใหญ่ มีพิษ หรือไม่สามารถรับมือได้ด้วยตนเองนะครับ แนะนำให้ออกห่าง อย่าเข้าใกล้ แล้วรีบติดต่อหน่วยงานดังต่อไปนี้เพื่อขอความช่วยเหลือครับ กู้ภัย 199 สายด่วนงูเข้าบ้าน 1677 จสร้อย 1137 สวพ 91 1644 อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงงูที่เข้ารถจะตัวเล็ก แต่ถ้าไม่แน่ใจว่างูนั้นมีพิษหรือไม่ ก็ไม่พยายามควรเข้าไปจับด้วยตนเอง เพราะหากงูที่มีพิษร้ายแรงนะครับ และโดนกัดขึ้นมา อาจอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ